อืมอืม
ปิ้ว อันนี้ล่ะ
ห้องเพลงเร็วห้องเพลง อ่า
โอ้โห ปิ้วปิ้ว
อ่ากรีดกรีดกรีด
ปิ้วปิ้วปิ้ว
กรีดขึ้นเมื่อกี้น่ะ
แมงวัน
อืมปิดเปรี้ยว
แมงวัน
กัดแมงวันเร็วกัดแมงวันเออเออ เออ อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ย เออเออ กรีดว่าหันเนี่ยกรีดเร็วๆกรีด เว่าหยังเว่าหยัง เว่าอีหยังลูก เออเออเออ เออ เดี๋ยวร้องเพลงบ่ ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงเร็วๆเออร้องเพลง ร้องเพลงเร็ว โอ้โอ้ใส่แว่นตาแล้วว้ายเฮีย โอ้ยโอ้ย อืม เฮ้ย อย่าให้มัน อย่าให้มันกิน เออห้องเพลงเร็วๆห้องเพลง
ร้องเพลงเนี้ย
ห้องเพลงเร็ว เมื่อกี้คือกรีดดีแท้ งั้นมีแนวกัดมันมาห้อง ทำไมมันเนี่ยเอาออก เอามันนี่มา ปล่อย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 เร็ว ปล่อยปล่อย เดี๋ยวปล่อยลูก
อย่ายุ่ง
<laughs> มาเอามาเอาอืม อืม
ปิ้วปิ้วปังปัง ปังปัง
เออบอกยัง แมวร้องแมวร้องเลย มาเฮามาเฮา
มา
มาเฮา แมวร้องแมวร้อง เหมียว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 เร็ว ได้เห็นอย่างดีได้เห็นอย่างครับ ขายแว่นตา ขายแว่นตา เออขายแว่นตา ขายแว่นตาครับ แว่นตาครับเร็วเร็ว โอ้ย เออ ขายแว่นตาครับ ได้ขายแว่นตาครับแมงวันแมงวัน อืม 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 อืมอืม อืมอืมอืม อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ็ดยังอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย กรีดดิล่ะกรีดกรีดดิล่ะบัดนี้ เปิดเพลงอีกแน่โน่โน่โน่ เปิดเพลงอีกแน่ หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
อู้อู้อู้ เสียงเพลงคือหายวะ เสียงเพลงหายบ่ลูก เออ ไล่แมงวันบ่ ไล่แมงวัน แมงวันตอมแมงวันตอมไล่มันไล่มันเออเออเออ อืม อ่ะห้องเพลงเร็วห้องเพลงห้องเพลง ห้องเพลงครับเออ เออเออ อ่ะเต้นแล้วเต้น เออเต้นแล้วเออ เออครับ ครับ อืม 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 โอ้โอ้โอ้ ท่าอย่าง
โอ้ย
<laughs> กรีดกรีดอย่างวะ กรีดอย่างวะ อืม อืม
ตามไปเป็นผู้ชมกันแล้วว่า
อืม
เดี๋ยวหลอกน้ำเดือ
เออเออ
ขนมทรงเจ้ากันหนอ
อืม
น้องย้อนที่แกนเจ้ากันหนอและที่แกนเดี๋ยวย้อนผู้
โอ้โอ้ ม่วนหยัง โอ้ย เออ
เนาะ เนาะ ใส่หูมันฮ้องตาม
เออ
โอ้ย มองหานางเจ้าสิมาไปใส
โอ้ ม่วนบ่ครับ เดม่วน เดม่วน เออ ม่วนครับ เดฮ้องเพลง เดฮ้องเพลงครับ เออ เดฮ้องเพลงครับ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายกล้อง เออ บ๊ายบายกล้องครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเดมาทักทายใหม่นะครับ เออ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บแล้ว บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ